เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกคำพยากรณ์ประจำวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันออกพรรษา และเป็นวันที่ดาวจันทร์เพ็ญปูรณมีในราศีมีน บอกเลยว่าวันนี้นี่แหละครับ คือวาระแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์สดใส ใครที่กำลังวางแผนชีวิตทำบุญถอยรถใหม่ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับ มาดูกันเลยครับว่าวันนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง วันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง ค.ศ. 2025 ประกอบการมงคลได้บางเวลา ถอยรถใหม่ออกจากอู่ได้บางเวลา นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ต้องรู้ครับ สิ่งที่พิเศษของวันนี้ก็คือ วันนี้เป็นวันออกพรรษาครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ดาวจันทร์เพ็ญปูรณมีในราศีมีน เวลา 10 นาฬิกา 46 นาทีครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การทำบุญตักบาตร ถือศีลภาวนา เจริญกุศลอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นวาระแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์สดใส ใครที่อยากทำบุญวันนี้เป็นฤกษ์ที่ดีมากๆครับ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ การเงินวันนี้อยู่ในเกณฑ์พอหมุนเวียนได้ มีช่องทางเข้ามาจากผู้ใหญ่หรือมิตรเก่า ใครที่เคยช่วยเหลือใครไว้ หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน วันนี้อาจจะมีข่าวดีนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับสำหรับคนมีคู่ วันนี้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันในบรรยากาศแห่งศรัทธาและการให้อภัยครับ ใครที่ติดขัดมีปัญหากัน ลองหาเวลาคุยกันดูนะครับ วันนี้แหละคือช่วงเวลาดีๆ ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันครับ ส่วนคนโสด ลองเปิดใจดูนะครับ อาจจะมีคนดีๆ เข้ามาก็ได้นะครับ มาดูช่วงเวลาดีๆ และสีมงคลกันบ้างนะครับ ช่วงเวลาดีวันนี้คือ 10 นาฬิกา 9 นาที ถึง 11 นาฬิกา 45 นาทีครับ ใครจะทำอะไรสำคัญ ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ลองใช้ช่วงเวลานี้ดูนะครับ สีมงคลวันนี้ได้แก่สีส้ม สีแดง สีชมพู สีเทาดำครับ ใครอยากเสริมดวง ลองหาเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีเหล่านี้มาใส่ดูนะครับ สีอับโชควันนี้คือสีขาว สีเหลือง สีครีมครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใครจะเดินทางลองหันหน้าไปทางทิศนี้ดูนะครับ มาดูดวงตามปีนักษัตรกันบ้างครับ วันนี้เป็นวันระกา ธาตุดิน กียิ่ว เคอเชน คนเกิดปีระกาวันนี้ คุณถูกกับปีมะโรง ฉลู มะเสงครับ จะมีคนสนับสนุนให้ได้รับเกียรติและชื่อเสียง ใครที่กำลังรอคอยความสำเร็จ วันนี้มีเกณฑ์ดีมากๆ ครับ คนปีเถาะ วันนี้ต้องระวังปัญหาความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือคำพูดที่ถูกเข้าใจผิด จนเกิดการตำหนินะครับ ก่อนจะพูดอะไร คิดให้ดีๆ รอบคอบไว้นะครับ คนปีชวด มีโอกาสเสียทรัพย์จากการตัดสินใจเร่งรีบ หรือถูกหลอกลวงด้านการเงินครับ ใครที่กำลังจะลงทุนหรือทำธุรกรรมการเงิน ให้ตรวจสอบให้ดีๆ นะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้องนะครับ มาดูกันว่าเด็กที่เกิดวันนี้จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง เกิดช่วงเช้า 05.00 ถึง 10.59 น. เด็กที่เกิดวันนี้จะร่าเริง ฉลาดหลักแหลม เรียนรู้ไว เหมาะกับการศึกษาและงานวิชาการมากๆ ครับ เกิดช่วงกลางวัน 11.00 ถึง 15.59 น. เด็กกลุ่มนี้จะกล้าหาญ ชอบแข่งขัน มีแววเป็นผู้นำ เหมาะกับงานบริหารหรือธุรกิจส่วนตัวครับ เกิดช่วงเย็นถึงดึก 16.00 ถึง 23.59 น. เด็กที่เกิดวันนี้จะมีเสน่ห์ในการพูด เข้ากับคนง่าย เหมาะกับงานด้านการตลาด การสื่อสารครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคำพยากรณ์ประจำวันออกพรรษาที่ 7 ตุลาคม 2568 วันนี้ผมหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนำคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสิริมงคลให้ตัวเองนะครับ และอีกครั้งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้รู้คำพยากรณ์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีตลอดวันออกพรรษา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง